สวัสดีค่ะ พี่แอนจากช่อง Ann Crochet Handmade นะคะ คลิปนี้พี่แอนจะมาสอนถักเสื้อโครเชต์ลายต่อดอกหกเหลี่ยม ซึ่งในคลิปนี้เป็นคลิปแรกจะสอนถักดอกก่อนนะคะ และวิธีการต่อดอก ซึ่งดอกของเราเป็นหกเหลี่ยมก็จะต่อทีละ2มุมนะคะ และก็จะต่อดอกชั้นต่อไปก็จะสับหว่างกันขึ้นมาระหว่างกลางนะคะ แล้วก็ต่อทีละ2มุมเหมือนเดิม เราจะมาดูอุปกรณ์กันนะคะ เสื้อตัวนี้ใช้ไหมวีนัสเส้น 16 นะคะ ก็จะเป็นเส้นเดี่ยวเส้นเล็ก แล้วก็ใช้เข็มเบอร์โครเชต์เบอร์ 6 ค่ะ 1.0 มิล แล้วก็จะมีตัวมาร์ก มีเข็มไว้เก็บงานนะ ไว้เก็บเศษได้ แล้วก็มีกรรไกร เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถักดอก ให้เราคล้องไหมเป็นวงกลม ควักลงไปดึงไหมกลับมา แล้วก็รูด ทำโซ่ขึ้นมา 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วไปควักลงในโซ่หลักแรก ดึงไหม ลอดผ่าน ทำโซ่ขึ้นมา 1 2 3 พันหัวเข็มควักลงไปดึงกลับมา ปลด2เส้น แล้วก็ปลด2 เรียกว่าพอ1คอแล้วกันนะคะ ขั้นด้วยโซ่5ทำเหมือนเดิมค่ะ พันหัวเข็ม ควักลงไป ปลด2รอไว้ก่อนนะคะ พันหัวเข็มอีกครั้ง ควักลงไป ปลด2แล้วก็ปลดทีเดียวหมดเลย ทำโซ่5ขั้น แล้วทำเหมือนเดิมค่ะ ควักลงไป ปลด2รอไว้ พันหัวเข็ม ควักลงไป ปลด2แล้วครั้งสุดท้ายปลดหมดเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่5ขั้น ให้เราทำแบบนี้ในวงกลม ให้ได้ 1 2 3 4 5 6 6 กลีบ พอได้6กลีบเราก็จะปิดงานโดยทำโซ่2พันหัวเข็ม ไปควักลงไปใต้2เส้นนะคะ ตรงปลายกลีบ ปลด2 ปลด2 หรือเราเรียกว่าพอ1คอก็ได้นะคะ ทำโซ่3ทำพอ1คอลงไปข้างๆโซ่1หลัก ทำพอ1คอลงไปอีกครั้งหนึ่ง เป็น3หลักนะคะ รวมกับโซ่ ทีนี้ทำโซ่ขั้นค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 7เสร็จแล้วทำพอ1คอลงในช่องนี้ 1หลักที่2หลักที่3หลักที่4หลักที่5พอได้5หลักแล้ว เราจะทำโซ่ขั้นอีก7ครั้ง เสร็จแล้วทำพอ1คอลงในช่องถัดไป อีก5หลักนะคะ ให้เท่ากันกับกลีบเมื่อกี้ เราจะทำแบบนี้ลงในทุกช่องนะคะ พอได้พอ1คอ5หลักแล้วนะคะ ก็ทำโซ่ขั้นแบบนี้นะคะ โซ่7ขั้น แล้วก็ทำลงไปในช่อง อันนี้ทำมาได้แล้ว แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาจบงานกันค่ะ เราทำโซ่7ก่อนนะคะ แล้วทำพอ1คอลงในหลักแรกนะคะ ในห่วงที่เราทำเริ่มต้นมา แล้วก็ทำพอ1คออีกหลักหนึ่ง รวมของเก่าด้วยทั้งหมดเป็น5หลัก แล้วเราก็ไปควักลงในโซ่หลักที่3นะคะ ดึงกลับมาลอดผ่านเลยนะคะ ก็จะได้6ช่องนะคะ ต่อไป เราจะเลื่อน จะทำ X นะคะ ควักลงไปแล้วก็ดึงไหมกลับมาลอดผ่าน2ครั้ง ทีนี้เราก็จะทำพอ1คอลงในช่องนี้นะคะ1หลัก2หลัก 3หลัก พอได้3หลักแล้ว เราทำโซ่3แล้วควักลงไปใต้2เส้นนี้ ดึงไหมกลับมา แล้วก็ดึงลอดผ่านเลยค่ะ แล้วทำพอ1คอลงไปอีก2หลัก แบบนี้นะคะ เราจะได้ตุ่มตรงกลางนะคะ เสร็จแล้วโซ่3ขั้นค่ะ แล้วทำเหมือนเดิม พอ1คอลงไปในช่องเดิม3หลัก เสร็จแล้วเราจะทำโซ่3ขึ้นมาเพื่อทำตุ่ม 1 2 3 แล้วก็ไปลอดใต้2เส้นนี้นะคะ ดึงไหมกลับมาลอดผ่านทีเดียวเป็นตุ่มขึ้นมา แล้วทำพอ1คอลงไปข้างๆอีก2หลัก รวมเป็น5หลัก เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราจะไปควักลงในหลักที่3ควักลงไปแล้วก็ปลด2เป็นแบบคอทอนะคะหรือเรียกคอทอก็ได้ ควักธรรมดา ทีนี้เราจะทำพอ1คอลงในช่องนะคะ1หลัก พันหัวเข็มควักลงไปปลด2ปลด2เรียกว่าพอ1คอเป็น2หลัก อันนี้ก็หลักที่3ทำเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ทำตุ่มขึ้นมา แล้วก็ทำพอ1คอลงไปอีก2หลัก ค่ะเราได้ซีกหนึ่งแล้วเราก็ทำโซ่3ขั้นแล้วเราก็ทำอีกซีกหนึ่งทำพอ1คอลงไป3หลัก พอได้3หลักแล้วเราก็ทำตุ่มขึ้นมาค่ะทำโซ่3ควักลงไปใต้2เส้นนี้ ดึงไหมกลับมาลอดผ่านทำพอ1คอ2หลัก พอได้แบบนี้เราก็จะไปทำคอทอในหลักที่3นะคะ ก็ได้มา2กลีบให้เพื่อนๆทำต่อให้ครบ6กลีบนะคะ อันนี้ทำมาครบ6กลีบแล้วเดี๋ยวเราจะมาจบงานกัน เราก็จะไปควักลงจุดแรกเลยนะคะจุดเริ่มต้นของเราควักลงไปดึงไหมลอดผ่าน แล้วก็ล็อกไหมแล้วก็ ตัดไปเลยนะคะแล้วเราค่อย ทำยาวๆแล้วเดี๋ยวเราจะใช้เข็ม ไว้เก็บปลายไหมง่ายๆทีหลังนะคะจะได้ไม่เสียเวลา เราก็จะได้ดอกขึ้นมาแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวจะพาไปถัก ต่อนะคะถักต่อดอกกัน ซึ่งเราก็จะยังไม่เก็บไหมนะไว้ถักเป็นเสื้อเป็นตัวแล้วค่อยเก็บนะคะไม่งั้นจะรื้อยาก วิธีการต่อเมื่อเราได้ดอกสมบูรณ์แล้ว ส่วนดอกที่จะนำไปต่อนี้ถ้าเราจะต่อ2มุม เราก็ทำ4มุมแล้วเราก็เว้นไว้2นะคะอย่างนี้ อันนี้พี่แอนถักมาซีกหนึ่งแล้วนะเพื่อจะไม่เสียเวลาพอได้ซีกหนึ่งแล้ว เราทำโซ่หนึ่ง แล้วจับงานที่สมบูรณ์แล้ว พลิกด้านผิดมาหาเราแล้วประกบกันนะคะ ควักลงไปดึงกลับมา2เส้น แล้วก็ดึงไหมลอดผ่านนะคะ หรือคอทอก็ได้ค่ะ ทำโซ่หนึ่ง แล้วเราก็มาทำพอหนึ่งคอ อีกซีกหนึ่งของเรานะ ทำพอหนึ่งคอ3หลัก แล้วก็ทำโซ่3ทำตุ่มขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ทำพอหนึ่งคอลงไป2หลัก ก็ทำแบบกลีบดอกที่เราเคยทำนะ แล้วก็ไปคอทอในหลักที่3นี้เราก็จะได้1มุม เราจะต่อตรงที่เราทำโซ่3นะคะ จุดเชื่อมต่อของเรา เสร็จแล้วเราก็ทำพอหนึ่งคอลงไปในกลีบใหม่ ทำพอหนึ่งคอลงไป3หลัก เสร็จแล้วทำโซ่ขึ้นมา3แล้วก็ลอดใต้2เส้นนี้เพื่อทำตุ่มนะคะ ลอดไปแล้วก็ควักไหมลอดผ่านเลย ทำพอหนึ่งคอลงไปอีก2หลัก กลีบสุดท้ายนี้เราได้มาซีกหนึ่งแล้ว แล้วก็ทำโซ่1ทีนี้เราก็จะไปเชื่อมต่อกับดอกที่สมบูรณ์ โดยเราจะใช้ทำแบบคอทอนะคะ ก็เชื่อมลงไปตรงโซ่3นะคะ โซ่ที่เราทำไว้3เนี่ยนะคะ ก็ประกบกันนะคะ ทำโซ่1เสร็จแล้ว ควักลงไปในโซ่3เนี่ยนะคะ ในช่องนี้ แล้วก็ดึงไหมลอดผ่านแล้วก็ทำโซ่1แล้วกลับมาทำกลีบอีกซีกหนึ่งแล้วก็ทำตุ่ม แล้วก็ทำพอหนึ่งคอ2หลัก คลิปนี้พี่แอนจะถักเอาเดี๋ยวปิดงานก่อนนะคะ เราก็จะมาควักลงไปในหลักแรกนะคะ แล้วก็ดึงไหมลอดผ่าน ก็เป็นอันจบวิธีการต่อ ก็จะต่อลักษณะนี้ตรงยาวไปนะคะก็จะทำให้ดู2ดอกก่อนนะ เวลาต่อก็ต่อยาวไปข้างๆ แล้วชั้นต่อไปก็ต่อขึ้นสับหว่างนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วคลิปถัดไปพี่แอนจะพาสอนถักต่อเป็นตัวเสื้อค่ะ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะคะ หรือกดติดตามช่องพี่แอนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ